กันระหว่างแกนนำนปช.กับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคณะรักษาความสงบแห่งชาติทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจตรงกันที่จะดำเนินการให้บ้านเมืองเดินหน้ากลับสู่ประชาธิปไตยซึ่งตลอดระยะเวลาที่ถูกกักตัวแกนนำทุกคนต่างได้รับการปฏิบัติดูแลจากทหารอย่างเพื่อนมนุษย์เป็นอย่างดีพร้อมกันนี้นายจตุพรยังฝากถึงมวลชนด้วยว่าแกนนำทุกคนเข้าใจในความรู้สึกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีและไม่อยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นจึงขอให้ทุกคนช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยน กับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา นะครับซึ่งได้อธิบายความกันด้วยความ ได้มีความเข้าใจ กันทั้งสองฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้น เราเองก็ต้องการให้บ้านเมือง นะครับเดินทางข้างหน้า แล้วก็กลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด นะครับพวกผมทุกคนได้รับการปฏิบัติ อย่างดีนะครับจากทุกที่นะครับที่มีการควบคุมตัว นะครับแล้วก็ได้ พูดได้ง่ายว่าก็ได้ปฏิบัติอย่างเพื่อนมนุษย์ที่ดีแล้วก็มีความวาดหวังว่าพวกเรานะครับที่เหลือก็คงจะทยอยออกกันมาตามลำดับนะครับวันนี้ก็แสดงตนว่า นะครับว่าทุกคนที่ได้เห็นหน้าได้ออกมาอย่างครบถ้วน นะครับ
อยากจะฝากบอกอะไรกับมวลชนที่อาจจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็ต้องเรียนกับพี่น้องด้วยความห่วงใย ผมเข้าใจในความรู้สึกนะครับเราต่างเห็นใจและเข้าใจ แต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น นะครับพวกเราทุกคน สิ่งที่เราห่วงมากที่สุดคือความสูญเสีย อย่างที่เราเคยผ่านในปี 2553 มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในปี 2557 ต่างฝ่ายต่างต้องได้รับซึมซับบทเรียนระหว่างกันนะครับช่วย ประคับประคองสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเคยประสบผ่านมา
การปล่อยตัวครั้งนี้มีเงื่อนไข
ก็ปฏิบัตินะครับดังเช่นทุกคนที่ได้รับการปล่อยตัว นะครับก็มีเงื่อนไข คือห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองชุมนุมทางการเมือง นะครับตามการประกาศกฎอัยการศึก นะครับทุกประการเช่นเดียวกับบุคคลอื่นๆที่ได้รับการปล่อยตัว ก่อนหน้านี้
เงื่อนไขพิเศษคือปล่อยแล้วต้องไปอยู่กับครอบครัว
<laughs> ก็คืออย่างนี้
ไม่ทิ้งบ้าน
ก็คือว่าการปล่อยตัวจากการควบคุมตัวตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกนั้น นะครับก็ต้องมีเงื่อนไขการปล่อยตัว ซึ่งทุกคนก็ต้อง ลงนาม นะครับแล้วก็ถ้าผิดเงื่อนไขเช่นเดียวกับการปล่อยตัวตามเงื่อนไขการประกันตัวของศาลอาญานะครับก็ถือถ้าผิดเงื่อนไขก็จะต้องถูกควบคุมตัวใหม่ นะครับ
ขอถามถึงความเป็นอยู่ในช่วง7วัน กับน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้รับการปฏิบัติกันเป็นอย่างดีนะครับ เอาไม่หรอกครับ คือแม้ว่าพวกผมจะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ณสถานที่อย่างใด นะครับ แต่ว่าได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ทหารเป็นอย่างดี ปฏิบัตินะครับเยี่ยงปฏิบัติต่อเพื่อนมิตรเพื่อนมนุษย์นะครับ ร่วมชะตากรรมเดียวกัน
การได้รับการดูแล ผมถูกไปเอาไปควบคุมอยู่ที่ กรม ทหารม้าที่สระบุรีกรม 5นะ ก็ได้รับการดูแลจาก ผู้บังคับการกรมและก็ ทหารที่อยู่ที่นั่นอย่างดีกลางคืนนอนสบายเพราะมียามเฝ้า
วันนี้รู้สึกได้รับการปล่อยตัว
ก็ดีใจครับจะได้กลับไปเจอลูกหลาน กลับบ้านนะครับ ก็เหมือนธรรมดาทั่วไป
อย่างไรก็ตามนะคะการปล่อยตัวครั้งนี้ค่ะคสช.เองก็มีเงื่อนไขนะคะคือห้ามไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองอีกตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกด้วยค่ะ